เลือกยังไงให้ตรงกับการขับขี่และการใช้งาน สายออฟโรด สายครอบครัว สายซิ่ง สายเดินทางไกล ดูคลิปนี้มีคำตอบ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในรูปแบบใหม่กับผมเป้งจากร้านบางกรวยผ้าเบรคนะครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของผ้าเบรกเลือกยังไงให้ตรงกับการใช้งานและการขับขี่นะครับ กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Bendix ที่นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ณ ตอนนี้นะครับแบรนด์ Bendix มีรายการผลิตอยู่ถึง สี่ เกรด เกรดแต่ละเกรดแตกต่างกันยังไง คุณสมบัติมันเป็นยังไง มาเริ่มต้นกันที่เกรดแรก เกรด General ซี ที หรือ จี ซี ที ครับ โดดเด่นในเรื่องของฝุ่นน้อย นุ่ม เงียบ อัตราการสึกหรอของจานเบรกค่อนข้างน้อย เหมาะสำหรับรถบ้าน รถครอบครัว หรือรถใช้งานทั่วไป หรือทดแทนผ้าเบรกเดิมติดรถได้เป็นอย่างดี ตอบโจทย์สำหรับรถ Eco Car เอ็ม พี วี เอส ยู วี นะครับ เกรดต่อไปคือเกรด Metal King หรือ เอ็ม ที เค ครับ โดดเด่นในเรื่องของการทนความร้อนที่สูง ตอบโจทย์สำหรับรถที่มีการเบรกที่รุนแรง ชอบจี้ สายซิ่ง เดินทางไกล หรือขึ้นเขาลงเขานะครับ ตอบโจทย์มากสำหรับเกรดนี้ แต่ไม่เหมาะสำหรับรถบ้าน รถครอบครัว เพราะอัตราการสึกหรอของจานเบรกมีค่อนข้างมาก ฝุ่นและเสียงมีพอสมควรครับ มาต่อกันในส่วนของเกรด Ultra Premium หรือเกรด ยู พี เป็นรุ่นพัฒนาต่อจากเกรด General ซี ที หรือ จี ซี ที ครับ โดดเด่นในเรื่องของระยะเบรกที่ดีขึ้น อัตราการสึกหรอของจานเบรกอาจจะมีบ้าง เหมาะสำหรับรถเดินทางไกล หรือรถใช้งานทั่วไปที่มีการขับขี่ที่ยาวนานขึ้น มาในเกรดสุดท้ายของทางแบรนด์ Bendix ครับ คือเกรด ซี ดับเบิลยู ดี เอส ยู วี ครับ เป็นรุ่นพัฒนาต่อจากเกรด Metal King หรือ เอ็ม ที เค ครับ โดดเด่นในเรื่องของการทนความร้อนที่สูง อัตราการใช้งานที่หนัก ฝุ่นน้อย อัตราการสึกหรอของจานเบรกมีบ้าง เหมาะสำหรับรถ เอส ยู วี พี พี วี หรือรถเชิงพาณิชย์ครับ และอีกหนึ่ง product สินค้าจากทางแบรนด์ Bendix นะครับ นั่นก็คือก้ามเบรก Bendix ก้ามเบรก Bendix นะครับ มาทดแทนอะไหล่เดิมติดรถที่อยู่ในส่วนของระบบดัมเบรกนะครับ มีประสิทธิภาพในการเบรกที่ค่อนข้างดี ระยะเบรกที่ดีขึ้น ประสิทธิภาพในการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับอาจจะมีบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการติดตั้งและการประกอบเป็นสิ่งสำคัญครับ ส่วนในเรื่องของราคาครับ แน่นอนเกรด รถ รุ่น ปี คู่หน้า คู่หลัง รายละเอียดไม่เหมือนกันครับ รบกวนติดต่อสอบถามได้ที่ข้อความ ไลน์ แอด เบอร์ติดต่อนะครับ และท้ายที่สุดครับ สินค้าที่ติดตั้งจากทางร้านไป หากมีอาการหรือปัญหา ผมดูแลให้ เพราะผมดูแลบริการหลังการขายหลังการติดตั้ง และสิ่งสำคัญครับ ใครอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับเกรดไหน ลักษณะการใช้งานเป็นยังไง ลองติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ เพจร้านนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อที่ขึ้นอยู่บริเวณทางด้านนี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ